สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรู Mercedes-Benz นะครับ นานๆจะมีมาฝากสมาชิกนะครับ กับ Benz C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพัน มือเดียวป้ายแดงครับ เจ้าของเดิมเป็น แอร์โฮสเตส นะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคัน สภาพเดิมโรงงาน มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดี book service อยู่ครบนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับโฉมนี้เขาจะเรียกว่าโฉมตาถั่วนะครับ เรียกว่าเจ้าตาถั่ว ลองหาข้อมูลได้เลยนะครับ ใน YouTube นี่พิมพ์เจ้าตาถั่วเดี๋ยวก็ขึ้นมาเลยครับ ใครที่สนใจในรายละเอียดนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ แต่คันนี้ผมชี้เป้ารถสวย รถคัดและเช็คเรียบร้อย รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเอกสารครบถูกต้อง นี่เลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับแถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับ โรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆ ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ใครที่สนใจชอบในสไตล์ของ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ Central Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับ เบาะหนังสภาพกริบกริบดูแลมาดีมากๆนะครับ สภาพสวยเดิมโรงงาน ชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ ตัวนี้เย็นทั่วถึงทรงหรู นุ่มนวลนิ่มเงียบครับ Mercedes-Benz ก็ในสไตล์ ยุโรปมาครับ จัดให้สมาชิกนะครับ เผื่อจะมีคนกำลังหารถสวยๆสไตล์ยุโรปนะครับ ก็นำมาฝากในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ มาชมได้นะครับ โรงพยาบาลคลองสามวาบินบุรีกรุงเทพนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รถสวยสมบูรณ์มากๆครับ ในรายละเอียดอื่นๆเนี่ย ถ้าใครเน้นๆนะครับ หาใน YouTube นะครับ มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงทุกรายละเอียดนะครับ สำหรับผมเนี่ยจะเป็นการรีวิวเพื่อการนำเสนอการขายคัดรถสวย คัดรถดีมาฝากครับ ในเรื่องรายละเอียดเนี่ยหาได้ง่ายๆแน่นอน แต่รถสวยที่จะมีการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น ผมคัดแล้วเช็คแล้วนะครับ และพี่คนนี้คัดรถสวยในส่วนของ Mercedes-Benz เนี่ยก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจถูกใจเข้าใจ ได้สภาพได้ราคาแล้วก็ได้โฉมได้ปีนะครับ กับทรงหรูๆนะครับนำมาฝากนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราช่วยคัดช่วยเช็คนะครับ ที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจเหมือนเดิมครับ งบประมาณที่ท่านเตรียมกับความชอบที่ท่านมีนะครับ อย่าลืมนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับนะครับสำหรับคันนี้รถสวยจริงครับ สวยสภาพกริบกริบเดิมโรงงาน มาชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ Mercedes-Benz ปี สองพันสอง นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ auto น้ำมันล้วนครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม ชมเช็คดูรถได้เลยครับ รับรองว่าได้รถแน่นอนนะครับ คันนี้รถสวยมากๆนะครับ จองไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบชมได้เช็คได้ครับ สวยจริงขอบคุณครับ